ฮ้อนบ่
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนเนาะ ข่อยมาตั้งแต่ตึกป่า บ่ได้สำดอก
ตึกบ่เป็นก็บ่ได้แล้วเนาะ
แม่นอยู่
กินข้าวไปหลายอาทิตย์
บ่ทันได้กิน
ระวังเป็นโรคกระเพาะเด้อกินข้าวบ่ตรงเวลาน่ะ
เมียข่อยกำลังต้มอึ่งอยู่ไปกินนำกันบ่
ห่วยมาบ่เป็นตาแซ่บแท้
แบะ นำมาเด้อจ้า
เออเดี๋ยวผมตามไป
อยู่ไสจะว่าสิมาหาข่อย
อยู่บ้านนี่ล่ะมื้อวานบ่ได้ไป ไปเอายาเบาหวานอยู่มื้อวานนี่เงินเลยหมดเลยบ่ได้ไป
สิมาหาข่อยมื้อใด
เอา ก็พูดแล้วเงินเดือนผู้เฒ่าออกพุ่นแล้วจังสิได้ไป มื้อวานนี่ก็หมดเงินน่ะเนาะไปเอายาเบาหวานไหม
คันบ่มาแล้วสิมีผู้บ่าวใหม่ได้นี่
ว้าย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 บ่ได้บ่ได้หาเงินเดือนผู้เฒ่าออกก่อน ความไปหา
หำแรง จูบปากหมาให้เบิ่งแหน่กูอยากได้ภาพอบอุ่นนะลงเดียวนะ เออ เออเอา เออ เออ เออ
ละ ถ้าอ้ายไปเที่ยวสวนสถิตไง
ไปให้มันใหม่คอมึงติ โอ้ คนบ้าอหย่างอยากไปเที่ยวดวงอาทิตย์คุณไหม
โอ้ยอีปอบเว้าบ่ม่วนเนาะ
หาเงินได้ละไป
อ้ายหาเงินอยู่
เงินได้สิมาแต่งล่ะ
โอ้ยหาเงินอยู่
ห่วย เอาออกได้ลูกนี่กันซ้ำซานลูกจนฟ้อนซื่อๆเนี่ย
ไอ้สร้างมึงแล้ว โอ้ยคือแต่เพิ่งไปมันเงียบบ่ขึ้น
เอ้าปวดกระเหี่ยวตัว เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะสิอมไว้ติ
มันจะมึงก็บ่มักไป อาจารย์ไม่มัดมันนะ
โอ้บอกนี่กวนดีวะ
อ้ายจ๋า คันอ้ายว่าน้องขี้ร้าย อ้ายก็เอาน้องไปเฮ็ดหัวอาหารปลาแหม
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย อีขี้ร้ายเลย ปลาก็บ่กินดอก
เจ๊อยากได้ดอกบัวไหมไปเอาให้แน่
เอาก็ไปเอาแม่มึง
ไปลงบ่ได้เขาย่านปิ่งจับสตินะ
รถจังได้กูว่ายน้ำบ่เป็นแหม
บัวลงไปเอา ให้แน่อยากได้
โอ้ยอยากได้ก็ไปเอาเขาเองนะแม่
เจ้าไปเอาให้แน่อยากได้
โอ้ยกูจะคีบเอาละ โอ้ยเหนื่อยเว้ย
ห่วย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 ปู คือเต้นสั่นเนาะเนาะเมาเหล้าวะ
บ่เต้นคือ
โอ้เต้นซื่อๆ ดมมึงกันนะ โอ้ยเหล่าพี่น้องท่านผู้ทรงศีลสิแตกเรา
เรากันได้น้ำนะมา
โอ้ยกูเสียความรู้สึกเด้
เสียเงินชูที่ยัง
มันบ่ตรงปก
มันมาตกปก
ไปยังผมบ่
ไปใส่
เรื่องจริง
ไอติมใส่
เมื่ออีกวันละ
อุดร
อุดร
โอ้
ไปไกลที่ไอติมไอติมยังเนี่ย
ไอติมแนวไหน
ไอติมอย่างเนาะเนาะ
ยัง
ไอติมอย่างที่ไปไกลแท้
ห่างแล้ว
เออไอติมในห่างสิพาไปกินในห่างเลย
มีมีรสทุเรียนอยู่บ่
นี่
ยังมี
บ่กินได้ทุเรียนนะคะไม่ซื้อ
หมักเพิ่นบ่หมักบ่
นะ
หมักบ่
สวยบ่
สวยบ่งามครับบ่งามครับบ่ เงือบหลายหูจะสายเดียวสายสินติ
เออ นี่แหละก็หมองสิได้มาดูกับหมองแล้วหูจักเพลงนี่แหละ
อืม
เอ้าหนูรู้จักอีหลี
อืมจักดี หัวใจโลนไป
ลน
ก็บักความแล้วแต่ตกใจมากเลยคนเอ้ย ยังก่อน ซื้อยังกันล่ะ
อยู่น้ำคุณเราเอาให้เขาหมดแล้ว
มึงเห็นพี่นางมั้นี่ มึงเห็นพี่นางมึงมั้
ว่าอยากขอได้แฟนหน้าตาดีๆนะ
เออนั่น
เขาได้ผัวดีๆ
กะเล้าหมักแหมไก่ยัดเล้าหมักแหม
เขาได้ผัวชั่วๆหลาย
ไก่ยัดเล้าหมักมึงสิมาหันมึงหนากูมึงบอกปอบกูไม่ได้จีบแม่พุ่งพุ่นแม่จีบแม่โอ้บักนี่แม่